แพ้กดตรงไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เกม Pixel Painter กันอีกแล้ว วันนี้แพรมีแขกแขกรับเชิญพิเศษค่ะ นั่นก็คือเอิญเพื่อนแพรเองค่ะ
เฮ้ ดีค่ะ
มาจากช่องอะไร
เอิญเอิญค่ะแพ้ตะกี้ทำเห็นหน้าไงอ่ะ
เพื่อนเขาทำไม งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาห้องกันค่ะ เพื่อเราจะไปเล่นด้วยกัน เดี๋ยวเราเจอกันตอนหาห้องเนาะ เดี๋ยวโจโจดหุ่นยนต์พระ คนบ้า ที่ใส่ฐานหินคืออะไรความรัก
ความรักครอบครัว
ครอบครัว ฉัน
ฉัน
ฉันใช้เวลาในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา
ใช้เวลาในเรื่อง มา
พูดถึงแพรแพรก็ต้องทะเลสิคะ
เดี๋ยวแพ้พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
รู้แล้วแต่
แต่พวกเราอยู่ใกล้กันสุดๆเลย
งั้นเดี๋ยวแพรจะวาดเป็นอยู่ในทะเลนะคะ เพราะว่าแพรชอบไปทะเล
อืมเราก็จะว่าทะเลเพราะว่าเราเคยไปเที่ยวทะเลกับแพรใช่ไหมแพรแล้วมันก็สนุกมากๆเลยคราวนั้น
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าคนแต่ว่าตัวเองอย่างเดียวเถอะนะเอิญเพราะว่า
เพราะว่าเวลามันไม่ทันใช่ไหมแพร
ระบายสีไม่ทันด้วย
ใช่ใช่ใช่เขารู้
<laughs> เท่ากับสรุปเราเราไอ้นี่เลยนะคะ เราปรึกษากันเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเราก็จะบวชให้กันด้วย
นี่เป็นการโกงระดับชาติ
ค่ะ นับจากภาพจริงๆไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในบุคคลนี้ออกไปดูคลิปก็จะบอกโอ้ฉันรู้แน่ๆว่าพวกคุณคือใคร
แล้วถ้าท่านผู้ชมดูแล้วได้ออกคลิปกับเราท่านผู้ชมก็จะรู้
ผมก็ ว่าที่ท่านผู้ชมถูกออกรายการ มันดีใจมากเลยนะท่านผู้ชม
ก็ ท่านผู้ชมคงไม่ดีใจหรอก
ทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมไม่ค่อยติดตามเรา
รายการ เพราะว่าเรามีสมาชิกแค่แปดคนเอง
โอ้ยเอิญเอิญไปขอเพื่อนเพิ่มใช่ไหม
ป่าเขาไปขอครู
อ้าว เอิญขอยังไงครู
ขอครูที่ครูมองเขาบอกว่า เขาบอกครูว่าสมมติว่าเขาทำการบ้าน จะ เขาจะนั้นอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เขาลืมเปิด โอเคนะคะท่านผู้ชมเราก็ลืมเปิดคลิปกันนะคะก็เลยจะมาเปิดที่ตอนนี้กันแล้วกันนะคะขอโทษทีนะคะที่ลืมเปิด
เมื่อกี้เอิญเริ่มเปิดคลิป
คลิปนะคะ ที่เราโอเคนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะ
เดี๋ยวต่อไปแพ้ก็จะวาดเป็นชุดไปทะเล อันนี้สมมติเป็นชุดว่ายน้ำเอ๊ะหรือยังไม่เปลี่ยนช่างมันเถอะ
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะเราก็วาดผมของเราก่อนเลย
โอเคค่ะ
ตาเราก็จะเป็นสีชมพูอ่ะ
นี่ต่อไปก็แขน นี่แพ้ว่าหลับตานะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่าลืมตาบ้องแบ้วดีกว่า ลืมตาอันบ้องแบ้วที่มีเสน่ห์ <laughs> คนละเรื่อง
มีเสลดเลือกเกินไม่ต้องมาเกินฉันไม่ได้พูดจริงๆ
ถูกต้อง พวกเรานี่ก็หาไปคนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะหาเรื่อง อันนี้เขาพวกเรานะคะก็ใส่แว่นกันแดดอยู่นะหมายถึงนะคะเราก็ใส่แว่นกันแดดนะคะ
ที่เอิญบอกว่าที่ใส่แว่นกันแดดอะคือเอิญใส่เอง
หมายถึงว่าที่เราวาดนะคะเราใส่ว่าใส่เสื้อกันแดดนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าตาเราเป็นอย่างนี้
<laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวแพรจะใส่น้ำทะเลปรึ๊บ ดีดวงตาอันกลมโตของเธอ
โอ้ แพ้ ท่านผู้ชมคะทำไมหน้าเราขาวทำไมผิวเราดำคะท่านผู้ชม
เอิญเป็นผีหน้าขาว แต่เป็นผีตัวดำด้วย <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่อง
ใช่ใช่เราออกนักเรียน
ไม่น่าไม่ว่าไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเราออกนอกเรื่องเราอาจจะนอกไปถึงอวกาศเลย
โอ้อย่างนั้นไม่ดีหรอกแพ้
คนละ
จะไม่ดีเท่าไหร่
ตรงนี้นะคะแพรจะวาดเป็นตาสีขาว
แล้วก็จะวาดเคลื่อนกันนะคะท่านผู้ชมทุกครั้งที่เคารพ
อันนี้คือตาที่แพรวาดปกตินะคะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ตาที่เราวาดปกติ เพราะว่าตาที่เราวาดปกตินะคะมันจะแอปเปิลโย่
นี่ตาที่เขาวาดปกติเอิญ
เหรอตาที่แพรวาดปกติช่างน่ารักเหลือเกิน
นี่แหละ โอเค ทะเลทะเลแทบไม่มีอะไรเลยดู
นี่เราก็ยังวาดไม่เสร็จเลย
เราให้ เดี๋ยวแพรขอให้เป็นอานะดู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 
แต่เราจะไม่ให้ใครเลยนะคะเพราะว่าเราอยากดู
เดี๋ยวก่อนนะคะ
part ที่สองนะคะเพราะว่ามันไม่สวย
เพราะตัวเองขี้หวงนี่ต่อไปของเราเอิญให้เขายัง
เออให้แพ้ก็จะ
เขาให้เอิญแล้ว
ฉันฉันแน่ใจเลยว่าจะชนะแต่ฉันได้สองแสดงว่าฉัน
<laughs> แต่ฉันให้เอิญแล้วละ
แสดงว่าฉัน
ฉันให้เอิญแล้วนะจ๊ะ
แพ้แพ้ละสิใช่ไหม
ฉันให้เอิญแล้วนะจ๊ะต่อไปเขาต้องแข่งกับหมอนี่
แล้วฉันจะให้แพ้อ่าอ่าแพ้แพ้
ให้แล้วเหรอ
ฉันให้แพ้ ไง
โอเคแพ้ต้องแข่งกับเจ้านะดูด
ตูดนะตูดขอ
ขอ โอ้ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะไม่ใช่พี่ปอตัวจริง
ไม่
แต่ยังไงขอก็ไม่ชนะนะจ๊ะ
นี่
ความไม่ยุติธรรม
ทำทำ
ความความไม่ยุติธรรม
ยุติธรรม
มันแพ้ความยุติธรรม
ทำ ยุติธรรม
โอ้โฆษณานี้ก็มาเหลือเกินโอเคค่ะ
โอ้
เอาละค่ะโจทย์ของเรามาแล้วนะคะคือแมงมุมนั่นเอง
ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ใช่ เองกว่าที่เราจะได้มามาค่ะประมาณเปลี่ยนหลายรอบมากเฮ้ยแพ้เราอยู่ห่างกันมากอะ
อีกแล้ว
ทำไมตอนที่เราไม่ได้อัดคลิปเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆกันมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะวาดกันเลยนะคะแพรจะวาดแมงมุมหัวอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ เราจะว่าเป็นสีดำนะคะ
นี่ ประมาณนี้
เราก็จะ
แพรขอวาดเป็นสีเทาดีกว่า
เราก็จะวาดเป็นสีม่วงนะคะเพราะว่าจะได้มุมที่แปลกตาดีนะคะ
ความแปลกตาของแกจะสร้างสรรค์มากใช่ไหมเจิญ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่อยากให้ทำสีกับข้างหลังไง เขาเอาเป็นสี
ทำไมไม่เอาสีแดงเหมือนเขาโอ้มีนาบอกไอเดียเลยจ้ะ
ไม่ไม่สีแดงมันไม่สวยไงแพ้แมงมุมมันเหมาะกับสีดำไงเขาก็เลยจะเลือกเป็นสีนี้
รู้แล้ว นี่ อันนี้ดูเหมือนมดเลย
นี่เขาดูเหมือนเห็นเลยแพ้
<laughs> ดูเขาดิ
นี่แพ้เขา
<laughs> ของเอิญของเอิญดูเหมือนแมลง
ฮะเขาไม่ได้มีปีกสักหน่อยแพ้
ก็มันคล้ายๆ
เขาก็จะวาดตาบ้อมแบ๊วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยบ้อมแบ๊วสุดๆเลย ก็จะวาดให้มันบ้อมแบ๊วนะ
เอิญวาดแมงมุมใจดี
ใช่ใช่ใช่วาดมันไม่ใจดี
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดเท้าทาง
มันจะไม่เหมือนจริง
อ๋อแพรลืมไป แพรวาด แพรวาดขาทั้งสี่ เอ้ย ทั้งแปดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไป
โอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะ
นี่ต่อไป
ไม่ทันกันแล้วค่ะตอนนี้เราเป็นหมดกันแล้วนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
เขา โอ้โห เอิญลาไว้ไว
ไม่สวัสดี ยืมสายทับแบบแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค นี่คือฟันของแมงมุมนะคะ แมงมุมมีฟันด้วยเหรอ
ตอนเขาเหลือห้าแล้วอะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แพรจะวาดเป็นแมงมุมชักกระใหญ่
โอเคนะคะเราก็ยังลืมสายชาร์จแบตกับแพรอยู่นะคะ
แมงมุมชักกระใหญ่
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ ในสภาพเดินกันอีกที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เป็นแมงมุมชักใยอยู่นะคะ
อืมค่ะแล้วก็
แมง
เดิน
คือแมงมุมเจ้าแม่ เจ้าแม่แห่งความสะอาดของการชักใย
โอ้สะอาดมาก
<laughs> ตายละยุกยัวยุกใย
<laughs> วันใหญ่
เราต้องรีบทำแล้วค่ะ เพราะว่าเวลามีไม่มาก
อืม ใช่ค่ะแต่เราใกล้ทำเสร็จแล้วนั้นเนี่ย
แง่แหละ
ทำไมอ่ะ
ช่างมาเถอะ โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นใยรัสมี
เจรับมี
ใยที่ไม่เหนียว
อ๋อไม่เหนียวมากเลยนะคะ
ใยรัสมีใช่หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใยเป็นเส้นตรง ใยที่เป็นเส้นตรงนะคะมันจะไม่เหนียว
โอ้โห แพรว่าเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันว่าว่าเป็นไงบ้างคะ อุ้ยต้องรีบแรงเงาแล้วจ้ะ
แต่ฉันนันเงาไปแล้วอ่ะ
แรงเงาด้วยความไวว่องไว
โอ้
โอ้ย เร็ว เร็ว โอเค เสร็จพอดีเลย
เฮ้ยตอนนี้ภาพไม่ขึ้นค่ะ
ภาพยังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่มาเลยดูดิ ของของเครื่องพวกเรา
ก็ไม่ขึ้นเลยนะคะ
เราวาดมากี่อันอะ
เออเราว่ามาแล้ว ค่ะท่านผู้ชมเราจะเฮ้ยตะกี้ภาพเกิดขึ้นน่ะ
มาแล้วภาพมาแล้ว
หายไปแล้วแพ้
เอิญดูดิเหมือนของเขาเลยไอคนเนี้ย <laughs>
ตะกี้ แต่ตะกี้เป็นภาพพวกเราเองนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวแพ้ขอ
ที่มันภาพไม่ขึ้นน่ะ
หรอเอิญรู้ได้ไงอ่ะ
จริง เพราะว่ามันขึ้นอยู่แบบๆแล้วมันก็หาย
เฮ้ยหายจริง เฮ้ยขี้โกง
พี่กองอ่ะแล้วอุตส่าห์ทำขึ้น
อันนี้มันไอคนข้างล่างอ่ะก็วาดเหมือนแพ้ด้วยค่ะดูดิ
เออแต่เราก็ให้คะแนนมันนะคะ
เฮ้ยนี่ไงของพวกเรา
เฮ้ยใช่ใช่มันมาจากไหนอ่ะเฮ้ยของเราผ่านเข้ารอบได้ยังไงฮะ
พวกเรายังไม่มาแพ้เราชอบเธอ
แพร
อ่า เจ้านี่มันชนะ เอฟ ซี ณเดชน์
โอเคนะคะตอนนี้ขอลาไปก่อนนะ
อืม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับเอิญ สำหรับเอิญจะ bye bye นะคะแต่สำหรับแพรยังไม่ bye ค่ะฮ่าฮ่า
โอเค
อืมพอตอบว่าเป็นแค่เพื่อนนะมันบอกขอบคุณ <laughs> โอเคค่ะต่อโจทย์ต่อไปของเราก็คือผู้คุมนั่นเอง
เดี๋ยวตอนนี้เราออกกันเลยนะคะ
บ๊ายบาย สิ่งที่ผมไม่ชอบนะคะมาแล้วเดี๋ยวสิ่งที่แพรไม่ชอบก็คือเตรียมเทมเทมเทมทุเรียน ไม่ใช่หน้ากากทุเรียนนะ
ทำไมแพรไม่ใช้สีฟ้าไปเลยอ่ะ
ก็จะใช้สีดำวาด
แต่ทุเรียนมันมีหนามนะแพร
นี่ไงน้ำ
ไม่เหมือนหนามเลยอะเหมือนต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ
<laughs> เอิญพูดถูกแต่อย่าเพิ่งทำร้ายจิตใจของข้าพเจ้า ข้าคือตัวที่มีราคาแพงที่สุดนั่นก็หมายความว่าข้าพเจ้า
แต่ว่า ปลาปักเป้าเลยนะแพร
จริง <laughs> นี่เรื่องจริงอ่ะ
แพรว่าเหมือนปลาปักเป้าเลยอะ
อย่าเพิ่งทำลายจิตใจของฉัน เดี๋ยวแพรวาดเงาก่อนเลย นี่นะคะ เงาโอเค เงาเงาเป็นสีนี้เลยแพรขอวาดเป็นสีฟ้าพื้นหลังแล้วกันนะคะ
อืม คนที่มันชอบ
ก้าน
มันจะโหวตให้แพ้ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> นะคะคือทุเรียนเดี๋ยวแพรแพรจะตัดเส้นก่อน แลเงา แลเงา แล
แต่เราจะบอกความลับให้ฟังนะคะ พวกเราใส่หูฟังค่ะโอ้
แล้วมันเป็นความลับตรงไหนเนี่ย
อ้าวถ้าสมมุติ เราเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ยินเลยอ่ะ หมด
เอิญเอิญไปดูคลิปเอิญก่อนนี้เพราะตอนนี้เอิญออกแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วทุเรียนไหนดูแต่ละคนนะคะวาดอะไรอันนี้คือถ้วยเหรอ นี่คือบ้านใช่ไหม แล้วนี่คืออะไร อ๋อเขาลบไปแล้ว
เขารู้ว่ามันต้องเกลียดทานแน่ๆ
ก็จริงเนาะ เดี๋ยวแพรขอวาดออกเป็นสีอันนี้ดีกว่า โอ้ย เค เสร็จแล้วค่ะทุเรียนของแพรเตันเตันแนน แพรลืม อันนี้เลยแรงเงาก้าน เพื่อความ สุข เฮ้ยผิดผิดค่าผิดค่า โอเคเสร็จ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชมผลงานของเรากันแล้วนะคะ เอาละค่ะ ได้ถึงเวลาโหวตแล้วอะ อ่า ขอเวลาคิดสักแป๊บนะ ไอ้บ้า
เดี๋ยวมันบอกว่ามันอะไรล่ะ
ไม่รู้ แต่แม่ไม่ไม่อยากมีแฟนอุตส่าห์ตั้งเป้าตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าจะไม่มีแฟนโอ้ขึ้นปสี่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวสิ
แต่มันอยู่ปหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละคน อยู่ปห้า
อ่าไม่ใช่ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
นี่แพรขอให้คิงคนนะคะ ไอ้บ้าไม่ต้องเขียนเลยเหรอ เดี๋ยวแพรต้อง
เดี๋ยววันนี้เจอกันนะแพร เดี๋ยวแม่จะใช่ไหมว่าอยู่โรงเรียน
โอเคค่ะได้ในที่สุดแพรก็ตกรอบไปแล้ว พอเออขอให้นายหน่อย
แต่แพรเห็น ทุกคนที่แพรเขียนนะคะแล้วก็สงสัยคำถามที่มีคนถามแพร
มีคน โอเคมันตอบมาแล้วว่าครับ <laughs> นี่ตกลงจะตกรอบไหมฮะ พอพอเล่นอันนี้เสร็จแพรจะตบคลิปเลยนะท่านผู้ชม
แพรไม่อยากทนอยู่กับคนอย่างนี้แล้วใช่ไหม
แน่นอนครับ
ไงแพร
มันก็ถามได้แสบมากค่ะ อ่านสิคะ โอ้ในที่สุดแพรก็ตกรอบนะคะ แล้วนี่คืออะไร มะเร็งมันคุ้งคุ้งคุ้ง
เก็บ
<laughs> น่ารักจัง
นี่มันพึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการเล่นเกมของแพรในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้แพร
ให้ช่องเราด้วยนะคะ
แต่ที่สำคัญถ้าจะกดติดตามเพื่อนๆกดกระดิ่งด้วยนะคะ ข้างปุ่ม subscribe เลย
อืมเราก็ด้วยนะคะ
พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีบา
ย
ย
สวัสดีค่ะ